สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างห้องให้กับน้องแมว ก็วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันนะคะ ไม่ได้เจอกันนาน นานหรือเปล่าไม่รู้นะคะ พบกับน้องการ์ตูนอีกแล้วนะคะ พบปัญหา ต้องเข้าใช้บัญชีใหม่ สรุปพี่มาแก้ปัญหาให้เปลี่ยนช่องใหม่ซะเลย ก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะคะ ช่อง WUWA นะคะ เป็นโปรไฟล์สีน้ำเงิน แล้วก็มีคำว่า WU อยู่นะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ มาแล้ว ช่องให้จะงองไงห้องแมวฮอฮอฮอเอาอีกแล้วปิดแม่งเลยดีกว่า
Welcome to Prison Escape Journey, where every decision could lead you to freedom or deeper into trouble. Carefully uplift this rug. Underneath lies the beginning of the boldest plan of my life. Dig and keep digging, every bit counts before the warden comes back. I have to seize every second.
ชื่อ WUWA เหมือนกันนะ
Trade the items we collect for things that will help us carry out the plan more effectively.
คะ อย่าลืมไปติดตาม ด้วย นะคะ
Just a little more and I'll step out of this suffocating place. Ready? The escape begins now!
ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่น แป๊บนึงนะทุกคนอยู่ อืม เบื่อมากเลยแกะแถวเนี้ย เบื่อ โอ้โอ โอ้เออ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 วะอาอาเออวะอาอา ก็อย่างที่บอกไปติดตามกันด้วยนะคะ ไม่ได้สร้างช่องโยนนะเดี๋ยวนี้ เพราะว่าช่องโดนลบ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะคะ ถ้าใคร ติดตามเนี่ยก็ขอบคุณนะ หนูจะได้มี แรง สู้ กับการทำคลิปให้ทุกคน โอเคนะคะ เผื่อทุบ เราเผื่อทุบไง เราจะ ห้องแมว เราจะสร้างโบด้วย โบสีชมพู โบสีขอบสีแดง กรอบสีแดง แล้วก็ข้างในสีชมพู วงกลมสีฟ้า คือหนู โอ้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  โอ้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 อาอา โอ้ อา อีก นี่ห้องของหนู บ้านหนู เฮ้ย มาตอนไหนเนี่ย นี่ห้อง หนูจะ โละทิ้งให้หมดเลย นี่ หนูอ่ะ มีพี่ชื่อพี่ออโต้ พี่หนูอ่ะก็จะ เผื่อพี่หนูมาเล่นเกมด้วย โอเค หนูก็จะ โละประตูไว้ก่อน แค่นี้แหละ ส่วนห้องหนูก็จะเป็นห้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ สร้างโบ ตรงนี้ก็แล้วกัน โอ้ โอ้ว่า หนูอยากจะสร้างโบนะ จะโละไว้ให้พี่โตแบบนี้เลย แล้วไปกัน เดี๋ยวเราจะไปสร้างห้องสำหรับพวกน้องแมว เราจะสร้างกรงไว้เหรอ ไว้เลยนะ มันเข้าไปก็จะมีเรื่องแมว เราอ่ะ คือไอ้หนูรู้แล้วนะ ว่าห้องไหนอ่ะ กับห้องไหน คืออะไร ห้องน้องหมา ประตูนี้เหมือนกัน เนี่ย โดยเฉพาะหนูอ่ะ หนูจะเป็นคนชอบสีฟ้า เพราะฉะนั้นหนูจะใช้บล็อกเนี้ย เนี่ยบล็อกเนี้ย บล็อกที่หนูย้ายมาตรงสุดที่ไม่อยู่กับเพื่อนเลย จะใช้บล็อกสีฟ้าเห็นไหมคะ ทำพื้น ไม่สิ แมว หนูจะลองหาไข่แมวดูนะคะว่า แมว ไข่แมวมันเป็นยังไงอะ ใครรู้ก็บอกกันหน่อยนะคะ พอดีว่าหนูไม่รู้ จะลองอันนี้ รู้สึกว่ามันคล้ายๆแมวนะ อันนี้หมา อันนี้หมาของพี่ พี่โตอันนี้ ของพี่โตอันนี้นะ แล้วก็ ไข่ มันจะต้องมีบางอันแหละ งั้น ลองอันนี้ ไปครับ อันนี้ เจอแล้ว ให้ แล้วแมวอันไหนอะคะทุกคน ใครรู้ก็ช่วยบอกหนู ด้วยนะ อันนี้ ต้องไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังไม่เหลือสิครับทุกคน ทุกคนคือแบบ เราอะวุ่นวายมาก อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 แล้วมันคืออันไหนอะคะทุกคน อันเนี้ย ชีตา เสือชีตา อันนี้เสือชีตา ชีตา แล้วอันไหนอะ อันไหนอะ ไข่แมว อันนี้ไข่ชาวบ้านใช่ไหม ไข่แมว ไหนไข่แมวอะ ทุกคนอันไหนไข่แมวอะ จะลองแบบ ขาว ค่ะ ลองสีเทาๆอันนี้ดูก็แล้วกัน เทาๆอันนี้เป็น แค่อัน อ้าว โอเค นี่เป็นมุม โอเค นี่เป็นสัตว์ประหลาดที่แบบมุมแน่เลย มันจะไป อันนี้วัวหรืออะไร มันตายไปซะ อยู่ได้เนื้อฟรี ไก่ ผึ้ง วัว นี่อะไร ต้องลองดูนะ อันนี้หมู ไป เราได้เนื้อดิบฟรีอีกแล้ว คนเดี๋ยวนี้จะได้เนื้อฟรีนะ แม่ ไก่ ผึ้ง วัว หมู นี่ตัวอะไรนะ แกะ อันนี้หมา หมี ว้าว หมีกินปลา งั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เราจะต้องไปเข้าห้องน้ำ